สวัสดีครับ หกนิ้วเฟดปลั๊กแม่เหล็กร้อยสี่สิบร้อยสี่เก้าแรงๆแบบนี้นะครับ ยี่สิบสองคู่สุดท้ายนะครับใครสนใจนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามดูได้นะครับในเพจสาระแนจังหวะตัวนี้นะครับ แม่เหล็กร้อยแม่เหล็กร้อย สี่สิบร้อยสี่เก้าขอโทษทีครับแม่เหล็กร้อยสี่สิบร้อยสี่เก้าเป็นหัวเฟด กึ่งแบบดีนะครับตัวนี้นะครับ งานดีๆแบบนี้กระดาษม่วงหัวเฟดกึ่งแบบนี้นะครับ ของนะครับเหลืออยู่ยี่สิบกว่าคู่สุดท้ายนะครับมีจำนวนจำกัด ใครสนใจนะครับ inbox เข้าไปในเพจสาระแนจังหวะได้เลยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ สนใจ inbox เข้าไปเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นเฟดปลั๊กตัวนี้เลยนะครับ สนใจ inbox นะครับขอบคุณครับ